โลกนี้มีโอกาสมากมายให้คุณคว้า แต่ที่สำคัญคือคุณมองเห็นโอกาสนั้นหรือเปล่า เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่คนส่วนใหญ่ มักจะบอกว่าคุณโชคดีจัง ที่ประสบความสำเร็จ คนจะอธิบายความสำเร็จของคนอื่นว่าโชคดีเสมอ แต่จริงๆแล้ว เราสามารถที่จะโฟกัสโอกาส เราสามารถที่จะคว้าโอกาสในสิ่งที่เรามองเห็น ว่าเราสามารถทำได้ เพราะทุกๆความสำเร็จมันจะต้องเกิดขึ้นจากความเชื่อว่าคุณเป็นคนที่กำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง คุณต้องมีความเชื่อว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ คุณจะต้องมีความเชื่อว่าคุณนี่แหละทำได้ คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นว่าคุณกำหนดชีวิตของคุณเอง อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณมันแย่ คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จ คุณต้องมีความมั่นใจว่าคุณเป็นคนกำหนดและลิขิตชีวิตของคุณเอง เพราะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนั้นดีเสมอ เราจะต้องฝึกบอกตัวเองว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนั้นดีเสมอ เราจะต้องเทรนตา เทรนใจของเราให้โฟกัสไปที่สิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้น เราจะต้องฝึกตัวเอง บอกกับตัวเองว่า โลกนี้มันสามารถประสบความสำเร็จได้ เราสามารถทำได้ เราจะต้องได้ยิน แล้วก็พูด แล้วก็มองคนที่ประสบความสำเร็จ เราจะต้องบอกกับตัวเองเสมอว่า เราสามารถประสบความสำเร็จได้ แค่มองเห็นข้อดีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า คุณจะต้องหาข้อดีให้ได้ทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงหน้า แก่นของมันคือทุกสถานการณ์คุณสามารถเปลี่ยนมุมมอง หรือมองหาข้อดีให้ได้ คุณจะต้องฉายภาพยนตร์เรื่องใหม่ในชีวิตของคุณ คุณจะต้องมองหาสิ่งดีเท่านั้น มันจึงจะกลายเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ได้ ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม ในชีวิตของคุณก็จะเป็นการฉายภาพยนตร์เรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำขึ้นซ้ำๆ ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเลย เพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องเดิมที่คุณเอามาฉายซ้ำนั่นเอง คุณต้องกล้าตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแนวความคิด คุณต้องกล้าตัดสินใจที่จะใส่ชุดความเชื่อใหม่ๆ คุณต้องกล้าลงมือทำเกินร้อยตั้งแต่ก้าวแรก คุณต้องกล้าที่จะมองหาต้นแบบของคุณ คุณต้องกล้าเลือกที่จะใช้ชีวิตว่าคุณต้องการมีความสุขหรือต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตแบบไหน คุณต้องกล้าตัดสินใจที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จโดยไม่ลังเลสงสัย คุณต้องมีความกล้าในการลงมือทำและกล้าในการตัดสินใจว่าฉันจะเป็นคนประสบความสำเร็จเท่านั้น ฉันจะมีชีวิตที่สุดยอดเท่านั้น ฉันจะเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต และฉันจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น ฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ฉันจะเป็นคนที่สุขภาพดีและรูปร่างดีเท่านั้น ฉันจะต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกด้านเท่านั้น คุณต้องตัดสินใจและทำมันอย่างจริงจัง ตัดสินใจและทำมันเกินร้อย คุณถึงจะประสบความสำเร็จได้เกินร้อยตั้งแต่ก้าวแรก พอถึงก้าวสุดท้ายที่คุณประสบความสำเร็จ มันก็เกินพันไปแล้ว คุณจะต้องทำมัน ทำและก็ทำด้วยหัวใจของคุณ